สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ AFRICA TWIN L4 เข้ามาติดปี๊บ3ใบ GS-ADV นะครับ แล้วก็ชุด rack ตรงรุ่น ส่วนชุดนี้จะเป็นชุด crash bar ล่างนะครับผม ชุด crash bar บนเดี๋ยวรอของเข้าเราจะมารีวิวให้ชมนะ ตัวนี้ crash bar ล่าง GS-ADV เป็นงานสแตนเลสตรงรุ่นเลยนะครับ นี่ ส่วนปี๊บท้ายปี๊บด้านขวาจะเป็นหลบท่อ ชุดปี๊บข้างประมาณ 45 ลิตร ปี๊บท้ายประมาณ 42 ลิตรนะครับ ชุดปี๊บพวกนี้จะเป็นระบบล็อกคือไม่ต้องมีถาดเพิ่มนะครับผมเกี่ยวล็อกแบบ BMW ได้เลย แบบ BMW GS นะครับ สไลด์ล็อกเข้ากับ rack ปี๊บท้ายก็เหมือนกัน สไลด์ล็อกเข้ากับ rack ท้ายได้เลยนะครับ ทั้ง 3 ใบเลย ภายในก็จะมีถุงใส่ของให้นะครับ เป็น inner กันกระแทกทั้ง 3 ใบเลย ขอบปี๊บก็จะเป็นซิลิโคนกันน้ำรอบใบ ส่วนตัวนี้เป็นสายสลิง ระบบล็อกก็ปิดลงมาปุ๊บ แล้วก็กดชุดกุญแจเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้มันจะเกี่ยว นี่ ระบบล็อกเดียวกับปี๊บของ BMW เลยครับผม ใช้งานง่าย ทั้ง 3 ใบเลย ขนาดก็ใกล้กับตัวรถนะครับ มันจะไม่ห่างมาก อาจจะเกินแฮนด์มานิดหน่อย ถ้าขับในเมืองก็อาจจะยากหน่อยนะครับ ถ้าต่างจังหวัดก็พอได้ นี่ พอพิง ส่วนตัวนี้จะเป็นมือจับเดิมนะครับ เอาแหลกท้ายยึดกับมือจับเดิมได้เลย สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ